เรื่องราวนี้นะครับ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นภาคต่อของครูพันเอกนะครับ ครูพันเอกเนี่ยในอดีตเคยมีเรื่องราวของครูสอนศิลปะที่โคราชมาแล้ว วันนี้ครับ รายใหม่กำเนิดขึ้นแล้ว ครูเปรม นายวชิรวิทย์สูงนารถ อายุ 28 ปี โอ้ ครูคนนี้เนี่ย มีวีรกรรม ร้ายกาจ ก็ได้ ทำให้เด็กหญิงเด็กสาวรายหนึ่งเนี่ยเกือบจะฆ่าตัวตายนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะไล่เป็นไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากการที่มีเด็กหญิง คนหนึ่งนะฮะ อายุประมาณ 20 ปี เขาได้ไปบอกแม่เขาครับ บอกว่าเขาอยากฆ่าตัวตาย นะกราบเท้าผู้เป็นแม่เนี่ยเพื่อขอฆ่าตัวตาย แม่ก็เลยสอบถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของหนู เธอก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับว่าตอนเธออายุ 16 ปีเนี่ย เธอเรียนอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งนะฮะในกรุงเทพเนี่ย ก็มีคุณครูรายหนึ่งนะฮะเป็นครูหนุ่มรูปหล่อ นามว่าครูเปรม เข้ามาสอนครับ ก็ จีบครับไปจีบน้องนะจีบจนเด็กเนี่ยหลงจริงๆมันก็ผิดอยู่แล้วนะฮะการที่ครูนักเรียนเนี่ยจะไปคบหากัน แต่ว่าครูเปรมเนี่ยก็ใช้คารมใช้หน้าตาเนี่ย เข้าไปหลอกเด็กนะ หลังจากตกลงเป็นแฟนเนี่ย เขาก็ไปถ่ายคลิปของเด็กไว้นะฮะ ซึ่งหลังจากคบหากันเนี่ยไม่นานเนี่ย ครูเปรมครับ หนีเกณฑ์ทหารนะเพราะไม่อยากเกณฑ์ทหารเนี่ยหนีไปอยู่เยอรมัน9 เดือน คือ keyword ของเรื่องนี้มีคำว่าครูเปรม สงขลา แล้วก็เยอรมัน คือหนีไปอยู่เยอรมันเนี่ย9 เดือนก็เลยเลิกกันหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็โอเค เรียนจนจบ มัธยมปลาย ไป เข้ามหาลัย ทีเนี้ยอยู่ๆเนี่ย IG ของเธอเนี่ยก็มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายเนี่ยเธอก็แบบมันน่าแปลกใจนะอยู่ดีๆมีคนมาตามเยอะ ปรากฏว่าคลิปเนี่ยที่เธอเคยถ่ายกับครูเปรมไว้ตอนม.4 เนี่ยแพร่อยู่บน โซเชียลนะฮะ แล้วก็มีการแปะ IG ของเธอเพื่อให้ มาที่นี่ด้วย นั่นก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเครียดแล้วก็ มัน นั่นแหละฮะคือ อับอายมากๆเพื่อนที่มหาลัยก็รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกือบจะฆ่าตัวตายดีที่คุณแม่เนี่ยเข้าไปช่วยแล้วก็ แจ้งความ เพื่อให้มาจับครูเปรมในครั้งนี้นะฮะการจับกุมวันนี้เนี่ย เขาบอกว่า บุกไปจับที่ห้องพักครูเลยนะฮะห้องพักครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายเปรมเนี่ยหรือครูเปรมเนี่ย อายุ 28 ปีเป็นชาวขอนแก่นนะ ก็มีหมายจับข้อหาพรากผู้เยาว์อยู่แล้วด้วย ก็นั่งอยู่ในห้องพักครูครับก็โดนจับ สอบถามเบื้องต้นฮะระหว่างที่ตำรวจเข้าไปถามเนี่ยให้การปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิป บอกว่า ผมถ่ายคลิปกับแฟน แล้วก็ เคยเอามือถือไปซ่อมนะ แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าสืบสวนมา นานนะฮะเพราะว่าจับตาพฤติกรรมของนายเปรมเนี่ยทั้งหนีไปอยู่ต่างประเทศหนีเกณฑ์ทหาร นะแล้วก็มีพฤติกรรม กับ นักเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่น้องอายุ16ผู้เสียหายนะฮะมีคลิปที่เขาไปตรวจพบที่บ้านเนี่ยที่บ้านพักของนายเปรมที่ตอนแรกบอกว่าโอเคผมไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปผมถ่ายคลิปกับแฟนแล้วมันหลุด เขาเจอทั้ง คลิปลามกอนาจารนะฮะเป็นคลิปที่ถ่ายกับนักเรียนไม่ใช่แค่น้องอายุ16เนี่ย เขาเจอเหยื่อกว่า10ราย แล้วก็เจอทั้งถุงยางในห้องพักเจอทั้งอุปกรณ์ช่วยตัวเองคือเป็นคนโรคจิต นะฮะ เขาบอกว่าฉากหน้าของครูเปรมเนี่ย เป็นคนอารมณ์ดีหน้าตาดีเป็นที่รักของนักเรียนก็คือชอบเข้าหาเด็กๆนะฮะ แล้วก็ มีรสนิยมนะฮะ บอกว่า ชอบ เด็กผู้หญิง ในเครื่องแบบนะ ใส่แว่นดูเป็นเด็กเรียน แล้วก็ ผมยาว แล้วเขาก็ยังเจอรูปที่จับ มัด นักเรียนที่ใส่แว่นเนี่ยจับ ขอโทษนะครับขึงพืช ในเครื่อง คอมพิวเตอร์ ของครูเปรมนะฮะ จับมัดมือมัดเท้าเนี่ยคือเป็นคนวิปริตนะฮะ การจับกุมครั้งนี้เนี่ย ก็เผยให้เห็นวีรกรรมแล้วก็ มีเหยื่อเนี่ยตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาเจอหลักฐานประมาณ10คนแต่คิดว่าน่าจะมีอีกนะฮะ เพราะว่าครูเปรมเนี่ย เหมือนกับว่า ย้ายโรงเรียน มาแล้วหลายครั้งนะฮะคือย้ายไปสอนโรงเรียนนี้ทีโรงเรียนนั้นทีคือโรงเรียนที่จับได้ที่สงขลาเนี่ยคือเป็นโรงเรียนที่3แล้วนะที่เจ้าตัวมาสอนหลังจากที่ กลับเข้ามาในประเทศไทยหนีเกณฑ์ทหารไปอยู่เยอรมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเปรมเนี่ยเขาสอนวิชาอะไรนะ แต่ก็คือ เนี่ยถูกจับที่จังหวัดสงขลา แต่ทีเนี้ยเหยื่อก็จะต้องออกมามากกว่านี้นะฮะถ้าใครผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าครูรายนี้เนี่ยชื่อเสียงดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เคยออกรายการด้วยนะฮะเป็นครูไอดอลด้วยความที่รูปร่างหน้าตาดียังหนุ่มยังแน่น แล้วก็ แบบมีเขาบอกลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นแบบร่าเริง เป็นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อนี่ไงเขาบอกเนี่ยเป็นครูสอนภาษาเยอรมันนะก็หนีไปอยู่เยอรมันก็เลยกลับมาสอนภาษาเยอรมันส่วนใหญ่โรงเรียนเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตนะน่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนเพราะว่า ถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลต้องมีข้อมูลหมายจับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหมอเนี่ยก็ คงสอนภาษาเยอรมันในนามของ เอกชนนะโรงเรียนเอกชนที่จะจ้างครูแบบ มาสอน เขาบอกว่าเนี่ยเป็นการกระชากหน้ากากครูที่ ชั่วมาก แล้วก็กระทำอย่างเงี้ยมาเยอะมากฮะถ่ายคลิปเด็ก นะฮะแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์แถมเอา IG ของเหยื่อเนี่ยไปแปะเพื่อ ให้แบบ ขาหื่นได้ตาม ไปคอมเมนต์ไปบอกว่าเอ้ยคุณมีคลิปหลุดเนี่ยฉันดูคือแล้วคิดดูดิเหยื่อเขาบางคนเนี่ยเขาไปมีชีวิตที่ดีแล้วเขาผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆจากการที่โดนคนที่เป็นครูเนี่ยหลอกเนี่ยกระทำอนาจารล่วงเกินล่วงละเมิดเด็กอายุต่ำกว่า บางคนเนี่ยยังไม่ถึง15เลยนะฮะ คือ เนี่ยแหละฮะเป็นข่าวใหญ่วันนี้แล้วถึงบอกฮะมันเป็นภาคต่อของครูพันเอกครับก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นครูสอนศิลปะที่โคราชก็ใช้ว่าเป็นครูครับเด็กไม่ทัน เข้าไปจีบเด็กพยาบาลครูอยู่แล้วแล้วก็ไปมีอะไรกับเด็กไม่พอถ่ายคลิปไว้อีกนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามา ฝากกันนะครับก็ เป็นผลงานการตามจับกุมของ สืบนครบาล IDMB นะฮะ ถือเป็นเรื่องราวที่จะต้อง เอามา บอกกล่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็นำเสนอนะฮะไม่ให้เกิดเรื่องราวอย่างนี้ผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องจับตาดูบุตรหลานคอยสอบถามนะครับ ส่วนคนเป็นครูเนี่ยก็ต้อง มีพฤติกรรมที่ ไม่ไปยุ่งกับศิษย์นะครับ ไม่งั้นเสียชื่อคุณครูหมดนะครับ ก็การจับกุมครั้งนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีหลักฐาน ชัดเจนครับ จากครูเปรมเนี่ยก็จะได้ไปอยู่คลองเปรมนะฮะ ครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับใครที่ รู้จักเขาเป็นครูไอดอลจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีเวลาไปดูนะว่าเขามีคลิปมี TikTok หรือว่าเคยไปออกรายการอะไรแต่ว่าเคยไปออกรายการนะฮะแต่ไม่รู้รายการออนไลน์หรือดังอะไรแค่ไหน นะฮะแต่เบื้องต้นรู้ว่าเป็นครูหน้าตาดีแล้วก็สัมพันธ์ดีพูดจาฉะฉานเข้ากับเด็กนะเด็กก็ชอบครับก็ประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับฝากไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์ข่าวรายแรงทะลุระบบครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ